ก็สวัสดีครับสำหรับ แอร์ daikin นะครับ แอร์ daikin แอร์ใหญ่ เอ่อขั้นตอนที่เราจะ run เครื่องได้เราต้องทำการ เอ่อเติมน้ำยาให้เต็มก่อนนะครับด้วยการเติมที่พรีชาร์ทน้ำยานะ พรีชาร์ทน้ำยาก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ล็อกน็อตไปแล้วเห็นป่ะไม่รู้นะ วาล์วพรีชาร์จนะครับไม่ใช่วาล์วท่อ low ท่อ high ตรงนี้นะวาล์วพรีชาร์จ วาล์วพรีชาร์จเสร็จเสร็จปุ๊บเราให้เราเตรียมสถานะคว่ำถังไล่อากาศให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จปุ๊บให้ไปกดที่ seven segment ตัวเนี้ย ให้กด บี เอส สอง นะครับมันจะมี บี เอส สอง หนึ่ง สอง สาม ให้กดที่สอง หนึ่งครั้ง กดไปหนึ่งปุ๊บไฟจะติดนะครับพอไฟติดเสร็จปุ๊บให้กดแช่นะครับกด บี เอส สอง แช่ บี เอส สอง แช่ อ่าจะได้ตัวนี้มา จากนั้นก็รอ รอจนกว่าจะเป็นศูนย์สามนะครับรอจนกว่าจะเป็นศูนย์สามนะ พอศูนย์สามเสร็จปุ๊บเราก็ถึงจะมา เติมน้ำยา ตอนนี้ก็ต้องรอใช้เวลาอยู่พักใหญ่เหมือนกันครับเขาจะคำนวณ ระบบจะคำนวณน้ำยาในตัวเครื่องนะครับว่าขาดมากน้อยเท่าไหร่นะ ตอนนี้เราก็ต้องรอไปก่อน ครับช่างแอร์ก็จะตัดคลิปนะ น่าจะรอประมาณสักเอ่อราวๆห้านาทีครับ อ่ะมาต่อครับตอนนี้มาที่ เอฟ ศูนย์ สาม แล้วนะทีนี้เราก็รอให้มันเอ่อตัวศูนย์สามเนี่ยกระพริบนะครับกระพริบก่อนนะครับเดี๋ยวเราถึงจะกดให้เราเติมยา ช่วงนี้ให้เราเตรียมถังยาให้พร้อมนะครับ คว่ำถังด้วยนะครับสี่หนึ่งศูนย์ เตรียมเปิดวาล์วนะครับไล่อากาศให้พร้อมนะครับทีนี้รอ รอทีนี้ช่างแอร์มาติดหลายเครื่องนะครับสามเครื่องเครื่องละแสนหก บี ที ยู เสร็จจากนี้ก็ไปพนม พนมก็ไปทำเครื่องเย็นห้องเย็นก็ประมาณเครื่องยี่สิบเอ่อยี่สิบแรงนะครับคอมเยอรมันก็ประมาณยี่สิบเครื่องก็ ช่วงนี้เลยไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะนานๆจะว่างมาทำคลิปทีนึง ไม่มีเวลาเลยช่วงนี้งานเยอะมาก อ่ะตอนนี้เห็นนะเพื่อนๆจะเห็นนะว่ากระพริบนะครับจากนั้นเมื่อมันกระพริบเสร็จให้เรากดที่ บี เอส สอง หนึ่งครั้ง บี เอส สอง นะหนึ่งครั้งนะครับ กดปุ๊บหากดทีเดียวนะเสร็จปุ๊บเราก็มาเปิดวาล์วน้ำยาตัวนี้ อ่าเปิดไปนะเปิดเปิด จากนั้นก็รอครับรออย่างเดียว แล้วมาดูที่ segment นะครับเดี๋ยว segment มันจะกระพริบนะ กระพริบแล้วก็จะมีตัวเลขอ่ะอย่างนี้ อ่าไม่ต้องตกใจนะครับเป็นค่าปกติมันจะกระพริบสลับกับตัวเลขตัวเลขก็จะเป็นสอง ศูนย์จุดสองเก้าอันนี้คือปริมาณน้ำยาที่เข้าไปในตัวเครื่อง จะ ศูนย์จุดสี่ห้า ศูนย์จุดสามศูนย์ อะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องตกใจนะครับมันก็เป็นปกติของมัน ทีนี้เราทำได้แค่รอนะรอจนกว่า มันจะขึ้นเอ่อ พี อี พี อี คือใกล้เต็มเสร็จปุ๊บก็จะเป็น พี เก้า นะครับ พอ พี เก้า เสร็จก็เราเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนะตอนนี้ก็ตัดคลิปก่อนมันนานนะครับก็ประมาณสักน่าจะมีอีกประมาณสิบนาที หลังจากน้ำยาเต็มก็เมื่อกี้ก็ลืมกดให้ดูนะให้เรากด บี เอส สาม หนึ่งครั้งแล้วก็มากด บี เอส หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับเสร็จปุ๊บให้ถอดเกจ ที่วาล์วพรีชาร์จน้ำยา นะครับ ถอดเกจให้เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝานะครับไม่มีอะไรมากแค่นี้นะครับ ปิดฝาให้หมดเสร็จปุ๊บต่อไปเราจะทำการ เทสรัน นะครับ เทสรัน ระบบ ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้าย ที่ เอ่อ เราจะ run เครื่องสำหรับแอร์ daikin นะ นี่เราก็มาตรวจความเรียบร้อยนะครับ ก็ นี่อะไรปิดฝา นี่พอเราปิดฝาเสร็จปุ๊บนะครับ ปิดฝาเสร็จ ให้เรากดที่ บี เอส สอง นะ บี เอส สอง แช่ไว้นะครับ กดแช่เลยนะกดแช่ประมาณสักห้าวิถึงสิบวิ กดแช่ปุ๊บอ่าทีนี้มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ครับเป็นคล้ายๆเหมือนตัว E เนาะ E ศูนย์ หนึ่ง เสร็จปุ๊บให้รอ รอจนกว่าอ่าจะเป็น อ่า E หนึ่งศูนย์นะครับเป็นหนึ่งศูนย์เสร็จปุ๊บก็ เครื่องก็จะหยุดการทำงานแล้วก็จะเข้าสู่ จบการเสร็จสิ้นการ เทสรัน ระบบนะครับ แต่ช่วงรอที่เราจะ เทสรัน เนี่ยเราต้องปิดฝาด้วยนะอย่าลืมนะครับต้องปิดฝาให้หมดนะ ฝาบนฝาล่างปิดให้หมด นะครับ ปิดให้หมด ระบบก็จะได้ทำการ เทสรัน ระบบให้เรียบร้อยนะครับคือตัวเครื่องเขาจะคำนวณ เอ่อจะตรวจสอบระบบให้เรานะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อสารเป็นพัดลมเป็นมอเตอร์นะ ให้ครบเลยนะครับตอนนี้เราก็รออย่างเดียวนะรอจะเป็น อ่าหนึ่งศูนย์ทีนี้เราเดี๋ยวช่างแอร์ก็จะใส่น็อตใส่น็อต น็อตเงี้ยน็อตชั่วคราวไว้เพื่อกันลมเข้านะครับ ก็ อ่ะจะเป็นหนึ่งศูนย์แล้วนะครับหนึ่งศูนย์เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวก็จะดับไปนี้เรารอเครื่องดับก็เสร็จแล้ว นี้ก็ไล่เก็บงานแล้วติดสามเครื่อง สามเครื่องก็ วันครึ่ง ตัวนี้ก็เหลือใส่คอกนะใส่คอก เสร็จเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็อันนี้รันแล้วนะครับรันแล้ว โอเคลมร้อนดี นะก็ไม่มีอะไรก็ง่ายๆแค่นี้นะครับก็มีเวลาเราติดตั้งเสร็จเราก็เอ่อ ก็มีการนะมีการเอ่อพรีชาร์จน้ำยาเติมน้ำยาก่อนให้เต็มเต็มเสร็จปุ๊บ เราถึงจะมาขั้นตอน เทสรัน นะครับ เทสรัน นะ เทสรัน ระบบ สองขั้นตอนหลักๆนะครับถ้าไม่ทำตามนี้มันก็จะเปิดแอร์ไม่ได้นะครับ หน้าจอที่ ตัวเครื่องก็จะขึ้นเป็น ยู สาม นะจะเป็น ยู สาม ครับก็ ถ้าเราทำการ test run test อะไรเรียบร้อยนะครับพรีชาร์ทน้ำยาก่อนแล้วก็ เทสรัน ระบบ เสร็จปุ๊บก็ระบบสมบูรณ์ก็ เปิดแอร์ได้เลยนะครับไม่งั้นเปิดไม่ได้นะ อันนี้ก็เอามาฝากนะครับเผื่อ เพื่อนๆไปเจอแอร์ใหญ่ๆนะส่วน คลิป ที่ ห้องเย็นเดี๋ยวช่างแอร์ทำมาฝากแล้วกันเนาะมันก็จะมีที่สำคัญสำคัญเนาะก็มีการเข้าสายการต่อ two stage การต่อ star delta อะไรเงี้ยนะครับสำหรับต่อคอมเนาะ ส่วนข้างในก็เดี๋ยวจะมีแบบ วิธีติดตั้ง expansion valve แล้วกันเนาะที่ถูกต้อง เดี๋ยวช่างแอร์ก็จะทำคลิปมาฝากแล้วกันนะครับช่วงนี้ช่างแอร์ไม่ค่อยมีเวลานะไปต่างจังหวัด อันนี้ก็ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดนะนี่ตีรถกลับมา ทำงานที่นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปที่นครพนมต่อนะครับก็ยังไม่เสร็จ ก็เดี๋ยวช่วงเราเป็นช่วงเข้า expand เนาะ expand ก็เข้าไปบ้างแล้วล่ะเหลืออีกประมาณสัก เจ็ดเครื่องนะเจ็ดเครื่องก็ยังไม่ได้ยังไม่เสร็จก็รอตัวเครื่องอยู่เครื่องยังไม่มาส่งนะครับแล้วก็ส่วนคอยล์ร้อนก็จะเหลือดึง main ไฟเนาะ main ไฟแล้วก็ก็ติดตั้งตู้ control นะครับเดี๋ยวตู้ control เดี๋ยวช่างแอร์ก็จะ เอ่อทำคลิปมาฝากแล้วกันว่าจะต่อแบบไหนนะครับ Star Delta นะโอเคสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวมีอะไรมาฝากก็จะเอามาฝากนะครับ ไม่ต้องตกใจว่าช่างแอร์หายไปไหนครับมันยังไม่ไปไหนนะสำหรับเพื่อนที่รอซ่อมบอร์ดตอนนี้บอร์ดก็มารอเยอะอยู่นะครับแต่ว่าไม่มีเวลาซ่อมนะโอเคครับสวัสดีครับ